สวัสดีค่ะ หน้าฝนนะคะ เอ่อ ฝนตกชุกนะคะ ต้นไม้ก็จะแตกกิ่งแต่งก้านได้ไว ที่สำคัญนะคะ จะเป็นแหล่งเพาะของมดแมลงเพลี้ยต่างๆ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องตัดแต่งกิ่งเขาบ้างนะคะ เพื่อให้เขา มีแสงแดดส่องถึงนะคะ แล้วก็เพลี้ยราไม่มาสะสม อยู่ในลำต้นและใบของเขานะคะ เพราะว่า เวลาที่ละดินอะไรแบบนี้มันจะมีแมลงมีหนอน มีเพลี้ยแป้งง่าย เราต้องตัดแต่งกิ่งกันบ้างนะคะ เหมือนคนผมยาวนะคะ จะต้องตัดผม ต้นไม้ก็เช่นกันนะคะ ให้เขาได้มีแสงแดดส่องถึง และก็ไม่เป็นที่สะสมของแมลงมดต่างๆนะคะ ตัดไปค่ะไม่ต้องเสียดายนะคะ แล้วก็ตัดเป็น ปากฉลามนะคะ เวลา เขามีน้ำเกาะไหลเนี่ย เขาจะได้ไหลได้สะดวกไม่มีค้างอยู่จนเกิดเป็นเชื้อรา อย่าลืมนะคะ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ในช่วงหน้าฝนกันบ้างนะคะ เพื่อลดการเกิดแมลงเพลี้ยสะสมแล้วก็คุมทรงให้สวยงามนะคะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ